ธุดงค์สมิง จากสารคดีชุดย่ำสันดอย ดงสมิง โดยสังคีตจันทนโพธ หลายปีมาแล้วก่อนที่จะมีทางหลวงสายเชียงใหม่ดอยสะเก็ดเชียงราย ผ่านอำเภอเวียงป่าเป้าและอำเภอแม่สวย หมู่บ้านโป่งปู่เฟือง ทางฝั่งตะวันออกของลำน้ำแม่ลาวมีโป่งซึ่งตอนนั้นพรานจากหมู่บ้านซึ่งถนนสายดังกล่าวยังไม่มีสภาพของป่า จึงคงเป็นป่าพันเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องขบขันหากใครจะเอ่ยว่าอีกหน่อยหมู่บ้านโป่งปู่เฟืองจะมีถนนลาดยางผ่าน ลุงเย็นและไอ้ปันสองคนน้าหลาน ลุงเย็นนั้นอีกสามปีก็จะปลดเกษียณตรงข้ามกับไอ้ปันคนหนุ่มอายุเพิ่งจะยี่สิบเก้า ทั้งคู่เกิดกับป่าและก็หากินกับป่ามาตลอดเวลา เช่นเคยปืนลูกซองเดี่ยวที่ทางการจัดจำหน่าย ยี่ห้อสตีเว่นนกนอกลูกปืนยี่ห้ออีเล่ปลอกกระดาษมันเชยสำหรับสมัยนี้แต่พิษสงของมันนั้นพรานรุ่นนั้นยกนิ้วให้ทุกคน สองคนน้าหลานเดินลุยข้ามแม่น้ำลาวพร้อมทั้งข้าวห่อ ทั้งสองมีจุดหมายที่โป่งปู่เฟืองไม่ไกลนักจากหมู่บ้านแต่ก็เกือบครึ่งวันเข้าไปละ ที่นั่นชุกชุมไปด้วยแก้งกวางหมูวัวแดงส่วนกระทิงบางปีก็ไม่ลงมาเลย เนื้อแก้งเนื้อกวางที่ยิงมาได้นอกจากจะย่างหรือตากแห้งเป็นเสบียงแล้ว หากมีมากก็จะย่างแห้งตากแดดบ้างแล้วส่งเข้าไปขายในเมืองเชียงราย หรือมีไม่มากก็จะส่งไปที่อำเภอแม่สวยเวียงป่าเป้า อันที่จริงการนั่งห้างยิงสัตว์ไม่ใช่ว่าใครจะนั่งกันได้ทุกคน เพราะมันเต็มไปด้วยกฎเกณฑ์ที่ไม่มีใครกำหนดไว้อย่างน่าเบื่อหน่าย ผมได้พบกับพรานเย็นหรือลุงเย็นซึ่งก็กล่าวว่า ห้ามเด็ดขาดสำหรับการอาบน้ำชำระร่างกายด้วยสบู่ ห้ามใส่น้ำมันใส่ผม ต้องไม่กลัวผี ต้องมีสมาธิแน่วแน่ ห้ามกระแอมกระไอ ครับสรุปแล้วท่านผู้อ่านสามารถอดทนนั่งเป็นเบื่อก็จะมีสิทธิ์นั่งห้างได้ เช้าเช้าขึ้นอีกวันท่านอาจจะกลายเป็นฤาษีดัดตนไปเองก็ได้ ความวิเวกทำลายสมาธิตบะของพรานใหม่บางทีการนั่งนานๆเป็นพระฤาษีดัดตนก็ทำให้พรานไพรหลายคนมองเห็นเครือเถาที่มัดลูกระนาดพื้นห้างกลายเป็นงูเหลือมงูหลามถึงขนาดเอามีดฟันห้างของตัวเองพังตกลงมาทั้งปืนทั้งคนนอนจกแอกแอกก็มี พรานใหม่ป่าไม่ควรที่จะทดลองบินเดี่ยวเพราะจะเสียเวลาเปล่าๆสัตว์จะไม่เข้ามาให้ยิงสู้กลับไปนอนเสียยังจะดีกว่า ตะวันพาดยอดไม้ทั้งสองคนก็มาถึงริมโป่งแต่ก่อนจะเข้าโป่งก็จัดการตัดไม้และต้นไม้เตรียมทำห้างยิงสัตว์โดยไม่ตัดไม้ตรงโป่งเพราะจะทำให้สัตว์ไม่เข้าด้วยมีสิ่งแปลกปลอมพร้อมกับจัดการเรื่องอาหารเย็นให้เป็นที่เรียบร้อย บริเวณริมโป่งปู่เฟืองมีรอยหมูเก้งกวางวัวแดงว่ากันให้เปรอะไปหมดเหมือนในคอกวัวคอกควาย จากจุดทางที่สัตว์ใช้เดินหรือด่านสัตว์ลงโป่งก่อนตะวันจะลับดอยทั้งสองคนก็เสร็จเรียบร้อยห้างสูงสี่ห้าเมตรกะคะเนเอาว่าเสือโดดไม่ถึงหรือช้างเอางวงกวาดไม่ได้ เสร็จแล้วสองพรานน้าหลานก็ทำพระองค์แบบปีนต้นตาลเพื่อสะดวกในการขึ้นลง เมื่อขึ้นไปแล้วพระองค์ก็ถูกชักขึ้นและมัดติดลำต้น อย่างไรก็ตามสิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือกระบอกปัสสาวะติดตัวไปด้วย ตะวันโพล้เพล้ลงไปมากบรรยากาศแถบบริเวณโป่งสงบเงียบแต่ดูวังเวงสำหรับพรานใหม่ ฝูงนกเปล้านกเขานกเล็กนกน้อยก็ลงกินโป่งแล้วต่างก็แยกย้ายกลับรังนอน อีเห็นสองสามตัวลงมากินน้ำแล้วก็วิ่งกลับไป กระจงเก้งหนูคู่หนึ่งโผล่มาจากไหนไม่ทันเห็นพรานไอ้ปันยกปืนเล็งเล่นพอแก้เหงา รอดูจนกระทั่งมาเดินกลับเข้าราวป่าหายไป พรานนั้นไม่ใช่ใจอำมหิตฆ่าล้างผลาญไปหมดทุกคนหรอกหลายคนก็รักป่ารักสัตว์ แต่ภาวะการดำรงชีพเพื่อปากเพื่อท้องมันจำเป็นต้องเบียดเบียนกัน ความมืดแผ่ปกคลุมไปทั่วบริเวณรอบโป่งมีแต่ความเงียบสงัด สองทุ่มในป่าก็เหมือนตีสองในเมือง กระแตสองตัววิ่งไล่กันที่ตอไผ่ริมโป่งเป็นสัตว์ชุดสุดท้ายที่ลงโป่งให้เห็นบุหรี่ใบตองมวนสุดท้ายพรานลุงเย็นดับมันไปนานแล้ว ผลัดแรกเป็นเวรของพรานลุงเย็นไอ้ปันจะนอนเอาแรงก่อนเพื่อเปลี่ยนเวร สองทุ่มถึงสี่ทุ่มทั่วทั้งโป่งก็ยังสงบเงียบมีแต่เสียงกรีดปีกร้องของจิ้งหรีดและตัวเรไรหวีดหวิว เสียงเสือร้องมาให้ได้ยินจากบนสันดอยสันเขา ไฟฉายสามท่อนถูกฉายกราดก็พบแต่แวววาวของดวงตาคู่หนึ่งของอีเห็นซึ่งมันคงไม่รู้หรอกว่าการที่มีแสงสว่างเป็นลำยาวมาปะทะหน้าของมันนั้นมักจะมีเสียงดุจฟ้าผ่าตามมาติดติดกันถึงสองกระบอก แต่สองพรานไม่ยิงเพราะได้อีเห็นกับการนั่งห้างไม่คุ้มกันหลังจากนั้นแล้วก็ไม่มีสัตว์อะไรเข้าโป่งอีกเลย จะเป็นกี่โมงกี่ยามทั้งคู่ไม่มีโอกาสรู้เพราะไม่มีนาฬิกาจนกระทั่งดวงจันทร์เสี้ยวแหว่งโผล่พ้นยอดไม้มันเป็นคืนข้างแรมเจ็ดค่ำ พรานลุงเย็นซึ่งเข้าผลัดแรกก็ปลุกให้ไอ้ปันหลานชายเข้ามารับเวรจากนั้นลุงเย็นก็เอนหลังด้วยความปวดเมื่อยและเพลียจึงหลับไปเมื่อไรไม่รู้ จะหลับนานสักเท่าไหร่ไม่รู้ตัวเพลียจากการเดินทางและการที่ต้องมานั่งเฝ้าโป่งท่าฤาษีดัดตนอีกก็ทำให้หลับวูบไปมาสะดุ้งเอาเมื่อไอ้ปันจับเข่าเขย่าเพียงเบาๆ วิสัยพรานนั้นหลับง่ายแล้วก็ตื่นง่ายสัญชาตญาณพรานทำให้ควานหาปืนก่อนแล้วค่อยๆลุกขึ้นพร้อมจะยิง สิ่งที่คาดคิดไว้ว่าสัตว์คงเข้าไม่ผิดแต่ก็ไม่ถูกนักพรานไอ้ปันหลานชายชี้ให้ดูร่างหนึ่งในแสงจันทร์ที่ส่องลอดต้นไม้ใหญ่ที่แห้งและโกรนใบเสียงใบไม้แห้งกรอบแกรบพรานผู้ชินไพรรู้เลยว่ามันเป็นเสียงของคนเดินสัตว์สองเท้าคนพรานลุงเย็นพูดเบาๆไอ้ปันพยักหน้า จริงดังคาดกลางแสงสว่างจากดวงจันทร์อลางเลือนที่สาดส่องลอดกิ่งไม้ลงสู่พื้นดินนั้นมีร่างของมนุษย์ศีรษะล้อนห่มผ้าเหลืองพระธุดงค์องค์หนึ่งเดินมาหยุดเอาที่สองพรานนั่งห้างอยู่แค่สี่ห้าเมตรมือซ้ายอุ้มบาตรและมือขวาหิ้วกลดและกาน้ำ ในช่วงที่สองพรานนิ่งเงียบจับตาดูอยู่อย่างระทึกใจโยมขอให้อาตมาขึ้นหลบเสือหน่อยได้ไหม พระธุดงค์แหงนหน้ามองขึ้นมาบนห้างสองพรานมองดูหน้ากันประหลาดใจที่ท่านรู้ได้ยังไงว่ามีคนมานั่งห้างอยู่และก็มองเห็นได้อย่างไรถ้าจะชอบคนซะแล้วสิ ก่อนที่สองพรานจะตอบเสียงพระก็พูดซ้ำขึ้นอีกว่าแถบเนี้ยน่ะเสือชุมเหลือเกินตะกี้อาตมาก็หลบมาสองตัวแล้ว พรานลุงเย็นชักลังเลใจเพราะเมื่อตอนเย็นหัวค่ำเสียงเสือร้องไม่ไกลนักทำให้เกิดความไม่แน่ใจแต่ก็สงสัยอยู่ครามครันว่าดงเสือดงหมีแท้ๆท่านรอดมาได้ยังไงหรือว่าท่านมีอาคมดี ในที่สุดพรานไอ้ปั่นก็สิ้นความอดทน ท่านมาทำไมกลางค่ำกลางคืนองค์เดียว อาตมาจะพักฝากเขาลูกนี้แล้วแต่เสือชุมเหลือเกินขอพักด้วยสักงีบหนึ่งพรุ่งนี้อาตมาก็จะเดินทางต่อพระธุดงค์ว่า พลันก็มีเสียงเสือร้องหึม อยู่แถบบริเวณสันเขา เป็นยังไงโยมทำให้ขัดข้องย่อนพระองค์รับอาตมาด้วย ในที่สุดพระลุงเย็นมองหน้าหลานชายไอ้ปันเป็นเชิงขอความเห็น เอาครับนิมนต์เลยพระลุงเย็นตอบลงไปไอ้ปันแก้คลายเชือกที่มัดพระองค์ผ่อนลงไปรับ กรดกากาน้ำท่านไม่ต้องเอาขึ้นมาล็อกไว้บนดินข้างล่างก็ได้เอามาแต่บาทก็พอ ทันทีที่พระองค์ไม้หย่อนถึงพรานเย็นเอาไฟฉายสามท่อนซึ่งแสงไม่สว่างนักเพราะเป็นถ่านเก่าเหตุผลที่สองพรานยินยอมก็เพราะว่าการล่าสัตว์นั้นพระท่านว่ามันเป็นบาป ก่อนแล้วการนั่งห้างมีพระมานั่งด้วยเชื่อเหอะไม่มีทางที่จะได้ยิงสัตว์เข้าโป่งล็อก ไฟฉายในมือฉายส่องลงไปที่พื้นดินเกรงว่าในที่อันมีแสงสว่างเล็กน้อยนั้นพระท่านอาจจะมองไม่เห็นท่านหลบแสงไฟเปลี่ยนอุ้มบาตรมือขวาแล้วยกมือซ้ายงอแขนข้อศอกบังหน้าไม่ต้องส่องไฟโยมอาตมามองเห็น พระลุงเย็นดับไฟแสงไฟอาจจะทำให้ในตาท่านพระพระธุดงค์ประคองอุ้มบาตรอย่างทนุถนอมเหมือนเด็กๆหวงตุ๊กตา ปืนลูกซองสตีเว่นสองกระบอกนกนอกถูกง้างไว้แล้วหากไม่ชอบมาพากลก็ซัดกันบนห้างยิงสัตว์นี่แหละสองพรานคิดเช่นนั้น ทันทีที่ขึ้นมาถึงลูกระนาดพื้นห้างสองพรานก็ได้กลิ่นเหม็นขี้เหงื่อขี้ไคลเหมือนเหม็นสาบสัตว์จนต้องปิดจมูกแสงเดือนซึ่งถูกกิ่งก้านใบไม้บดบังทำให้เห็นหน้าไม่ชัด ไม่มีคำพูดคำจาอะไรทั้งสิ้นจากพระธุดงค์ไม่ว่าจะเป็นคำว่าขอบใจ ดูท่านหลบหลบซ่อนๆไม่อยากให้เห็นหน้าหรือวิสาสะกลับหันหลังให้นอนงอตัวตะแคงซ้ายเอาบาตรไว้ตรงหน้าท้องมือกุมไว้แล้วก็เอนตัวนอนขอจำวัดลูกเดียว ช่างเถอะท่านคงอิดโรยจากการเดินทาง ใกล้จะสว่างดาวฤกษ์โผล่พ้นขอบฟ้าสันดอยมาแล้วสองพรานก็ยังคงนั่งอยู่เช่นนั้นต่างสูบบุหรี่กันสบายเพราะยังไงยังไงการฆ่าสัตว์ต่อหน้าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าย่อมไม่มีทางแล้วก็เป็นที่ประหลาดใจที่ว่าโป่งปูเฟืองนั้นเงียบสงบจนดูสงัดไม่มีแม้แต่รีดริ่งเรไรหรือแมลงกรีดปีกไม่มีลมพัดอากาศอับใบไม้ไม่ร่วง พระธุดงค์จำวัดแล้วท่านกรนเบาๆในที่สุดพรานเย็นก็เอ่ยขึ้นว่า เอาสักคนละงีบเป็นไง ไม่มีการปฏิเสธไหนๆก็ไม่มีทางได้ยิงสัตว์แล้ว แล้วสองคนก็เข้าที่ลุงเย็นนั้นนั่งหลับพิงต้นไม้ไอ้ปันนอนข้างปลายเท้าพลาลุงเย็นแล้วก็พลอยวูบหลับไปบนเนื้อที่แคบๆสำหรับสามคนบนห้างยิงสัตว์ ตราบจนกระทั่งเสียงไก่ขันขอบฟ้าเปิดแล้วมันสว่างลางๆพอที่จะมองเห็นอะไรอะไรบ้าง ทันใดพรานไอ้ปันก็สะดุ้งเพราะมีฝ่าตีนมายันที่มันแล้วเขย่ามันเป็นอาการปลุกอย่างชนิดที่ให้ตื่นอย่างระมัดระวังตัวพอลืมตาก็มองเห็นพระลุงเย็นมือซ้ายกำคอปืนตั้งฉากเอาไว้มือขวาชี้ไปที่ขาตีนพระซึ่งยังคงนอนจำวัดอยู่ใบหน้าลุงเย็นแสดงความตื่นตระหนกไอ้ปันลุกชะโงกดูตามมือชี้แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเย็นสันหลังว่าเหมือนถูกน้ำแข็งราดกลางหลัง ให้ไปสาบานที่ไหนก็เอาร่างที่นอนห่มจีวรหันหลังให้นั้นเป็นร่างของพระธุดงค์ซึ่งเสี้ยววินาทีของการตกตะลึงพรึงเพริดอยู่นั้นร่างของพระก็เริ่มขยับจะพลิกตัว ไม่มีเวลาซักซ้อมอะไรกันอีกแล้วไอ้ปันจ่อปืนที่ตัวพระสมิงพรานเย็นนั้นจ่อยิงบาดพระทันทีพรานเก่าๆกล่าวกันว่าหัวใจของสมิงถ้าแปลงเป็นพระจะอยู่ที่หัวหากมีบาทก็จะอยู่ที่บาท เสียงปืนลูกซองสองนัดแผดขึ้นในเวลาที่เกือบจะพร้อมกันยังไม่ทันสิ้นเสียงปืนด้วยซ้ำมีเสียงโฮกร้องออกมาจากร่างพระบาทนั้นถูกแรงกระสุนระเบิดกระจายร่างพระกลายเป็นเสือตัวขนาดเกือบเจ็ดศอกมีเลือดโชกที่ตาขวาตัวลอยขึ้นเพราะความเจ็บปวดจากปืน สองพรานหักลำกล้องปืนจะยัดลูกใหม่แทนแต่ช้าไปร่างของเสือที่ลอยขึ้นตกลงมาบนห้างยิงสัตว์ซึ่งก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ก็พังครืนทลายลงทั้งคนและเสือต่างลอยละลิ้วตกลงสู่พื้นดินไอ้ปันปืนหลุดมือพอถึงพื้นก็รีบวิ่งหาต้นไม้ย่อมย่อมรีบปีนหนีส่วนพรานลุงเย็นยังคงคุมสติอยู่หลังจากเสียหลักแล้วมือกำปืนแน่นหักลำกล้องอีกครั้งยัดลูก เอส จี ขนาดเก้าเม็ดเล็งไปที่ตัวเสือซึ่งตอนนี้กำลังตีแปลงหมุนไปทางไหนยาคาก็ราบเป็นแถบ แผดซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งนัดร่างสมิงสะดุ้งแล้วกระตกสงบเงียบช้าๆ ลุงงี้กูซัดกระบาลอีตอนปีนพระองค์ขึ้นมาแล้วทุยเอาพระมาบังหน้า สองพรานถมน้ำลายเข้าใส่เสือทั้งทั้งที่ขนยังไม่หายลุกดี